Color เขาเรียกว่าสีครับ แต่ถ้าจะคัน อีกทีนึง Color เขาเรียกสีครับ แต่ถ้าคันที่จะออกรถทั้งทีเนี่ย มันจะต้องเลือกออกรถกับมิตซู JMC ครับผมเอ้ยแต่คิดอะไรกันอยู่เมื่อกี้ <laughs> แต่คิดอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าคุณเห็นรถคันนี้คุณต้องหลงรักรถคันนี้แน่นอนครับ กับเจ้า Pajero Sport นะครับ รุ่น Prime นะครับ ที่ได้ทำการเนรมิตแต่งแบบดุดันนะครับ เหมือนรุ่นพี่ที่เรียกว่ารุ่น Elite และก็แต่งเกินหน้าเกินตาเขาไปอีก เป็นดำ3ด้าน หล่อแค่ไหนนี่เลยครับผมนี่
ปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเท
รถคันนี้นะครับเป็นโมเดล 2025 เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดเด่นคืออะไรขอพูดท้ายคลิปนะครับ แต่ตอนนี้อยากพูดก่อนว่าแต่งอะไรไปบ้าง เริ่มจากกระจังด้านหน้าครับ เปลี่ยนเป็นสีดำเงานะครับ แบบนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Sport Rider V1 นะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะครับ ในชุดแต่งตัวนี้นะครับ นี่ตรงนี้ครับสามารถทำสีแดง สีดำสีเทา สีฟ้า สีม่วงก็มีนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มมีลูกค้าเริ่มให้ทำสีแปลกๆแล้วนะถ้าใครชอบก็บอกกันได้นะครับ ซึ่งพอเรามีชุดแต่งด้านหน้านะครับ เราก็จะมีชุดแต่งด้านหลังเหมือนกัน ชุดแต่งด้านหลังเนี่ยเราก็ทำเป็นสีดำเงาแบบนี้เช่นเดียวกัน แต่ด้านหลังจะเป็นท่อคู่โครเมียมเหลี่ยมแบบนี้ครับ ซึ่งดูดีมากเลย แล้วก็บอกได้คำเดียวว่าชุดแต่งด้านหลังนี่เป็นรุ่นยอดฮิตเลย นอกจากชุดแต่งด้านหลังนะครับ เรามาดูด้านข้างครับ ซึ่งด้านข้างเนี่ยจะมีกาบกันกระแทกนูนออกมาแบบนี้ หน้าที่ของเขาก็ตรงตัวเลยครับ คือกันกระแทกครับ เจ้าตัวเขาเนี่ยนอกจากทำหน้าที่กันกระแทกแล้วนะครับ ยังเพิ่มความสวยความเด่นความมีมิติที่มากกว่าเดิมให้กับรถคันนี้ด้วย ดังนั้นนะครับใครได้เป็นเจ้าของรถคันนี้บอกได้เลยครับว่าดูดุดูดันมากเลย และต่อมานะครับก็คือเจ้าคิ้วล้อครับผมซึ่งคิ้วล้อตัวนี้นะครับเป็นคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะครับไม่ใหญ่เกินไปนะครับไม่เล็กเกินไป และเป็นสีดำเงาด้วย หน้าหลังรอบคันดำเงาแบบนี้เป็นไงครับดู perfect มาก และทั้งหมดนี้ครับแต่งไปแต่งมาเนี่ยนี่ match กับด้านบนเลยนะครับด้านบนเนี่ยทำหลังคาดำอย่างนี้ครับเต็มหลังคาก่อนเลย ครึ่งคันมีราวหลังคาเป็นสีดำรวมถึงหูกระจกก็เป็นสีดำ หลังคาที่เป็นสีดำเนี่ยเราไม่ทำแค่หลังคาอย่างเดียวนะครับ เราทำด้านข้างด้วยนะครับตั้งแต่เสา A เสา B เสา C ยาวไปยันสปอยเลอร์ก็เป็นสีดำนะครับ เป็นไงฮะสวยนะครับ พอเราแต่งออกมาเนี่ยรถเป็นสีขาวแต่งสีดำเนี่ยเราเรียกว่า two tone two tone ส่วนสีแดงเนี่ยถ้าใครชอบเนี่ยเป็นเส้นตัดเนี่ยบอกได้ไม่เอาก็ได้เปลี่ยนสียังได้เลยเอ้ยและต่อมานะครับสิ่งที่ทำการติดตั้งเข้าไปก็จะเป็นในเรื่องของครอบไฟหน้าที่เป็นดำเงาแบบนี้นะครับครอบไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับครอบไฟท้ายนะครับครอบเบ้ามือจับรวมถึงหูกระจกที่เป็นสีดำไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะครับแม้กระทั่งฝาถังน้ำมันเรายังใส่เป็นที่ครอบสีดำให้ด้วยโอ้โหเป็นไงและสำหรับด้านท้ายเนี่ยเราจะมีการกระแทกด้านล่างด้านท้ายตรงนี้ครับเวลาเราเปิดประตูท้ายไฟฟ้า เวลาเราเปิดประตูขึ้นจะมีการกระแทกครับบางที เรายกของมาหนักๆก็สามารถพักวางได้นอกจากกันรอยแล้วยังช่วยเพิ่มความสวยงามด้วย และไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นครับลองปิดประตูท้ายไฟฟ้ามาปุ๊บนี่เป็นไงครับ ตัวอักษรคำว่า Pajero Sport แบบ LED ครับผมนี่ซึ่งเจ้าตัวอักษรตัวนี้นะครับเป็นแบบมีไฟด้วยนะครับแล้วก็บอกได้คำเดียวนะครับว่าออกรถกับมิตซู JMC เราแก้ปัญหาต่างๆ นานาที่มีมาให้หมดแล้ว ใครบอกว่าอยู่บนท้องถนนนะครับมีไฟตรงนี้แสบตาไม่ต้องห่วงครับ มันไม่ติดครับผม มันติดครับผม แต่ว่าเราเปลี่ยนรูปแบบแล้ว ตอนนี้ครับการที่ขับรถกลางคืน แล้วมีไฟติดโอเคสวย แต่ว่าถ้าไปทำให้เขาแสบตาบางทีเขาอาจจะไม่พอใจ ดังนั้นเราทำการเปลี่ยนให้เป็น เมื่อเราเข้าเกียร์ถอย ไฟจะเป็นสีขาว เอาให้แยงตาไปเลย แยงให้เขาพอก่อน อย่าเพิ่งขับมาอันตรายนะ เพราะเรากำลังจะถอยนี่เป็นไงแล้วเมื่อเราเบรกเป็นสีแดงครับผมอ่ะแต่ถ้าเราขับบนท้องถนนนะครับในช่วงเวลากลางคืนไฟดวงนี้จะไม่ติดนะครับ ก็เพื่อป้องกันสิ่งเหล่านี้นั่นเองนี่พูดมาถึงตรงนี้แล้วครับเป็นไงครับกับการแต่งสไตล์ของ มิตซู JMC นะครับก็ดูสวยมาก ดูเท่มาก และดูดีมาก แต่สิ่งที่อยากจะพูดไม่ได้อยากจะพูดเท่านี้ อยากจะบอกว่าพอเป็นโมเดล 25 รุ่น Prime นะครับ สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมาคืออะไร อย่างแรกเลยครับ เรามีระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาให้นะครับ นี่เป็นไงครับ เวลาเราต้องการจะเปลี่ยนเลน แต่เราไม่เห็นว่ารถด้านข้างมีหรือไม่ครับ นี่เจ้าไฟดวงนี้ที่หัวกระจกจะทำหน้าที่แจ้งเตือนบอกเรานะครับ ว่ามีหรือไม่นะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเปลี่ยนเลนนั่นเอง มีระบบแจ้งเตือนลมยางครับผมตีติดมาแล้วนะครับล้อทั้ง 4 ล้อนะครับ เติมลมยาง balance กัน เมื่อไหร่ที่มียางใดยางหนึ่งรั่ว ระบบตัวนี้จะแจ้งเตือนทันทีนะครับ ว่าล้อเนี่ยลมยางไม่ balance กัน ลองสังเกตสักนิดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ก่อนที่จะได้ขับต่อไปด้วยความปลอดภัยนั่นเอง อีกหนึ่งระบบนะครับ เป็นระบบถอยออกจากช่องจอดครับผม เคยไหมครับเวลาเราจะถอยอย่างเงี้ยถอยออกจากช่องจอดมาเนี่ยเราไม่เห็นนะครับว่ารถข้างหลังมาหรือไม่มามีหรือไม่มี แต่เนื่องด้วยจากปาเจโร่คันนี้นะครับมีระบบแจ้งเตือนมาแล้ว ดังนั้นเขาจะบอกเลยว่าทางซ้ายมีรถกำลังมาทางขวามีรถกำลังมาให้ระวังด้วยโอ้โหเป็นไงความปลอดภัยแน่นขนาดนี้นะครับและสิ่งที่ผมชอบมากๆในรถคันนี้เลยก็คือประตูท้ายไฟฟ้านะครับนี่แบบนี้ครับกระบอกโช้คใหญ่เปิดนุ่ม ปิดนุ่ม ค่อยๆเปิด ค่อยๆ ปิดแบบนี้ครับอายุการใช้งานนานแล้วก็รับประกันเหมือนตัวรถเลย ต่อมาคือเจ้า Cruise Control ระบบล็อกความเร็วรถในขณะที่เราเดินทางนะครับ คันนี้ไม่ได้ทำหน้าที่แค่ล็อกความเร็วอย่างเดียวแล้วนะ เราทำหน้าที่แปรผันความเร็วด้วย ดังนั้นนะครับ ด้านหน้าเบรกเราเบรก ด้านหน้าเร็วเราเร็ว แปรผันตามสถานการณ์ ดังนั้นเวลาขับรถทางไกลครับ นี่เลยครับ นอนอย่างนี้ได้เลย ตื่นมาอีกทีก็ได้นอนต่อเฮ้ยไม่ใช่แค่จะบอกว่าคันข้างหน้าเบรกเขาก็จะเบรกครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับตัวเรานั่นเองครับผมและอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ผมได้ทำการติดตั้งให้กับรถคันนี้นั่นคือเจ้าล้อแม็กคันนี้นี่เองนะครับผมนี่คือแม็กแวมไพร์นะครับแม็กขอบ 20 นะครับเป็นแม็กไซส์ใหญ่สุดที่ใส่อยู่ในรถปาเจโร่แล้วดูดุมากๆเลยยิ่งโดยเฉพาะการแต่งดีไซน์ที่เป็นคุมโทนดำแล้วใส่ล้อแม็กที่เป็นสีดำเงาแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าเท่มากๆครับผมเป็นไงครับกับรถคันนี้นะครับ นี่คือ Pajero Sport Prime Model 2025 ฟังก์ชันแบบนี้แต่งแบบนี้จัดเต็มแบบนี้นะครับที่พวกเรามิตซู JMC นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับค่าตัวสีขาวอยู่ที่ 1,404,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่งแบบนี้พร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ 0.99% นะครับใครสนใจรีบทักหาพวกเรามิตซู JMC นะครับโปรดีๆแบบนี้รอเสิร์ฟลูกค้าอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมมิวและน้องเมย์ที่เป็นตากล้องนะครับพอดีโก๊ะตี๋ไม่สบายครับน่าจะนอนตายเฮ้ยนอนป่วยอยู่ที่บ้าน ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้ากับรถสวยๆอีกหลายๆคันครับผมสวัสดีครับ